สวัสดีทุกคนครับ ผมเจษเอง วันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม Plants vs Zombies อีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่มินิเกมกันเลย ตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ทั้งหมด หก มินิเกมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่ออีก สาม มินิเกมมาเลย เริ่มจากมินิเกม Seeing Star กันเลยฮะ ฮะ มันคือมินิเกม วาง star เหรอ เดี๋ยวจัดซอมบี้ก่อนฮะ อืม จัดเซตก่อน แบบนี้ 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 แล้วก็เอาเจ้า star ไปด้วย เอาคิเมล่า กับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับ พอไหม ผมว่าพอนะ เหมือนจะให้วางเจ้าตัว star นี้ให้เป็นรูปดาวฮะ แล้วก็จะผ่านด่านนี้ไปได้ มินิเกมนี้อาจจะไม่ใช่มินิเกมที่ยากมากฮะ มันจะโดนสูตรปั๊มตังเราฮะ เดี๋ยวมันจะโดนสูตรปั๊มตังเราสุดโหด เพราะเราเอาตัวของเจ้าทันตะวันคิเมล่ามาด้วย เดี๋ยวผมเก็บซื้อทันตะวันคิเมล่าเลยฮะ มันจะได้ cooldown อีกแค่ยี่สิบห้า มาเร็ว มาเร็ว มาอีกตัวหนึ่งนะ ตรงฝั่งนี้ ปล่อยมันเดินเข้ามาฮะ เดี๋ยวให้เจ้าโดดทับเราจัดการให้ อ๋อ วางไม่ได้ด้วย ไอ้ตรงที่มีดาวอยู่วางไม่ได้ฮะ ค่อนข้างอันตรายละ วางทับลายไม่ได้นะ โอเค โอเค เรายังจัดการไม่ได้อยู่ฮะ เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวเรามันเดินเข้าไปก่อนฮะ เราจะเอาดาวยิงข้างหลังมัน เดี๋ยวเก็บซื้อทานตะวันฮะ มันจะได้ละ เซอร์ไพรส์มากฮะว่ามันวางไอ้เจ้าดาวไม่ได้ นี่เดี๋ยววางก่อนแถวๆนี้ก่อนฮะ ให้มันยิง damage ก่อน ผมว่าไอ้ตัวสองร้อยที่เราหยิบมาอาจจะไม่ได้ใช้แล้ว มันไหวไหมเนี่ย ด้วยพลังแห่งดาวไม่ไหวหรอกนะ ยิงเร็ว ยิงเร็ว อู้ไม่ทันฮะ โดนอิ่มไปก่อน ข้างล่างนี้เอาเจ้าตัวนี้จัดการเลยฮะ โอ้ตัวใส่หมวกมาแล้วฮะเนี่ย วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ตังเราเริ่มรีทัน ถึงขนาดเราซื้อดาวได้รัวๆแล้วเนี่ย อันนี้ต้องช่วยฮะ อีกแค่ห้าตัวเท่านั้นฮะ มันถึงซอมบี้เวฟขนาดใหญ่ละ บอกเลยเรารวยจนขนาดไอ้นี่วางมันเราวางไม่ทัน ดาวเราคูดาวตามไม่ทัน ข้างล่างนี่ต้องช่วยฮะ ไม่ไม่ต้องช่วยละ ผมว่าน่ามันน่าจะทันอยู่ อีกแค่สองตัวฮะ เราจะจบมินิเกมนี้อย่างรวดเร็ว นี่แน่ อีกแค่หนึ่งตัวสุดท้ายฮะ แล้วก็เรียบร้อย โอ้เย ไปมินิเกมต่อไปครับ คลิกเพื่อให้อาหารซอมบี้ อ๋อ เหมือนเป็นเกมเลี้ยงปลานะฮะเนี่ย เอามันจะตายแล้ว กิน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  เออ กินสิ เหมือนเป็นเกมเลี้ยงปลา ไอเกมตู้ปลาครับ เหมือนจำชื่อเกมได้ที่มันต้องคอยให้อาหารปลา เดี๋ยวมันจะไอเนี่ย มันจะมี อ่า เหมือนมอนมา มาบุก เราต้องเก็บตังค์ให้ได้ครบหนึ่งพันเพื่อซื้อถ้วยฮะ มันใช้สิบ ซันฟลาเวอร์เพื่อทำเป็นอาหารให้ให้กับพวกซอมบี้แล้วฮะ มิติใหม่แห่งการเลี้ยงปลาฮะ เดี๋ยวให้รอไว้ฮะ ผมเน้นให้ลงสูงนะ มันจะได้แบบลงไปช้าๆ ถ้าเกิดอาหารเราตกถึงพื้นเนี่ย มันจะ เอ่อ บุบสลายไป อันนี้ซอมบี้เริ่มเยอะแล้วเนี่ย มินิเกมนี้อาจจะไม่ใช่มินิเกมที่ยากก็ได้ฮะ ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรมาป่วนเรา เรื่องน่าแปลกครับว่าซอมบี้ก็สามารถให้ดอกให้แบบ sunflower ได้เหมือนกันฮะ อาจจะเน้นให้มันตรงกลางฮะ มินิเกมนี้จะเป็นแค่มินิเกมเลี้ยงเลี้ยงซอมบี้นะฮะ ไม่ใช่เลี้ยงปลา กินเข้าไป กินเข้าไป ผมว่าซอมบี้แค่นี้ก็พอให้เราผ่านได้แล้วฮะ เดี๋ยวเก็บตังค์เลยฮะ โอ้ยมันจะตายได้ มันหน้าเขียวตัวหนึ่ง นี่มากินตรงนี้มากินตรงนี้ มันไม่มีตัวอะไรมาบุกนะเหมือนไอเกมตู้ปลาเกมนั้น ใกล้ถึงความจริงแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น เหมือนนี้ให้เราแค่เรามาเลี้ยงซอมบี้เฉยๆไม่มีอะไรเลย โอเคฮะ เราไปรวดเร็วมากต่อไปก็เป็นด่านนี้เลย ด่านนี้เหมือนจะเป็นด่านอ่าจับคู่อีกหรือเปล่า ใช่ฮะ เป็นแบบหมุนแทนฮะ โอเค จากการแบบเลื่อนปกติเป็นการหมุนแทน เออ ตรงนี้ไม่ได้ นี่นี่นี่ อันนี้ได้ฮะ อันนี้ไปไม่ถึงเนาะ ไม่ได้ นี่นี่นี่ เอา นี่นี่นี่ ตรงนี้ได้ฮะ ตรงนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้ ผมอยากให้มันเป็นสี่แถวจัง อันนี้ได้ อืม ตรงไหนอีกนะ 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 ตรงนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกแล้ว นี่ได้ฮะ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ นี่นี่นี่ ไม่ใช่เนาะ นี่ อันไหนอีกนะ อันนี้ได้ไหม ได้ อู้ รวมมาเต็มแล้ว เราต้องกดให้มันแมทถึงเจ็ดสิบห้ารอบฮะ เอ้ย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  โอ้ โดนอร่อยไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเห็ดไอ้ต้นตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่นี่นี่ตรงนี้ เดี๋ยวรีมันดีกว่าตรงนี้ด้วยฮะ อืม ตรงนี้ไม่ได้ นี่ไม่ได้ อันนี้เข้าไม่ได้ นี่นี่นี่ตรงนี้ฮะ ไม่ได้ อืม ผมหาไม่เจอแล้วสิ ตรงนี้มันกดได้ไงอะ No move แล้วฮะ หรือว่าเอาแค่สองตัวก็ได้ ไม่ได้สิ มันต้องสามสิ อันนี้ไปไม่ได้ครับ เอาไปไม่ได้ โอเค เอา เอาไม่ได้ฮะ อันนี้ไปไม่ได้ นี่ไม่ได้ มันต้องม้วนขึ้นบนได้อย่างเดียว อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ มันอยู่ข้างล่าง ไอ ไอตัวนี้ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ได้ฮะ อืม ข้างล่างเราโดนกินแล้ว นี่ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ไปไม่ได้ มันอยู่ข้างหลัง อันนี้ได้ฮะ เป็นแถวแนวตั้งขึ้นข้างบน ตัวนี้ได้เหมือนกัน no move แล้วฮะ ผมรีแล้วก็รีนี่ทิ้งด้วย นี่ได้ อู้ดาวตรงนี้เยอะมาก ไป เอาไม่ได้อะ โอเค อันนี้ได้ อุ้ย ร่วงมาเต็มเลย เก็บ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  อันนี้ อันนี้ได้ ตรงนี้ด้วยฮะ ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวแต่เป็นแถวแนวตั้งได้ อันนี้ไปได้ อันนี้ด้วย อันนี้ขึ้นไปได้ฮะ ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ได้ฮะ ตัวนี้ได้ฮะ เป็นแถมสามแถว ตัวนี้ตัวนี้สี่ตัวเลย อันนี้ได้ไหม โอเคได้ เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นสองก่อน ตรงไหนอีกนะ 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 ทำไมหมุนตรงเนี้ย อ๋อ มันลงมาเป็นแถวข้างล่างอย่างงี้ โอเค ตรงนี้ไม่ได้ มันอยู่ข้างหลัง อ๋อ สามตัวข้างบน ข้างล่างไม่ได้ นี่ตรงนี้ได้ no move ไปแล้วฮะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ด้วย ไอ้ ไอ้ ไอ้ข้างล่าง โอ้คือดาวไม่ทันอะ ดาวหมุนมาไม่ได้ ตัวนี้ลงมาไม่ได้ เออ นี่ไง ดีก่อนนะ รีก่อน มันเข้ามาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย มันจะเข้าไปไงอ่ะ ไปตรงนี้ก็ลงมาไม่ได้ฮะ มันติด อ๋อ ดาว อันนี้ไป อันนี้ไปได้ แถวนี้ไปได้ โอเค โอ้ ค่อนข้างงงฮะ มินิเกมตัว ตัวนี้พอพอมันเป็นหมุนอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างงงฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ เพราะอันนี้คลิปยังไม่นานมาก อันนี้เป็นแบบซอมบี้ตัวจิ๋วฮะ ก็คือมันจะเลือดน้อยลงแต่มันจะวิ่งเร็ว วางซอมบี้ฮะ วางให้มันแทะก่อน วางก่อนฮะ โอ้ เหมือนอันนี้จะเป็นให้ใช้เป็นเชอร์รี่จากการนะเนี่ย เป็นการใช้เชอร์รี่จากการหรือเปล่าด่านนี้ โอเค โอ้ย มีซอมบี้นักวิ่งมา มันวิ่งอย่างเร็ว โอ้โห ข้างล่างแท้อย่างเร็วแล้วฮะ ไอตัววานัทเรา มันจะเป็นปลูแล้วเนี่ย เดี๋ยวปล่อยเขากินไปก่อนนะ ขอเชอร์รี่ด่วนๆเลย ไม่ทันแล้วฮะ มันไปแล้ว มันหลุดโค้งไปแล้ว ไหวไหมเนี่ย โอเค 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 ผมว่าจะยอมสละเลนนี้ซะหน่อย อืม ตรงนี้เอาไงกับมันดีเนี่ย เดี๋ยวรอมัน เราต้องแทงข้างล่างก่อนฮะ โอเค จังหวะเรายังดีวะ จังหวะเรายังดีอยู่ อืม โอ้โห มีซอมบี้ดำน้ำด้วยฮะ เราวิ่งออกมาหมดนะฮะ ข้างล่างไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ตอนนี้น่าเป็นห่วงแล้ว ตอนนี้ใช้เชอร์รี่อย่างเปลืองมากเลยเนี่ย ไหวไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอเคไหวอยู่ไหวอยู่ อันนี้ระเบิดช่วยฮะ ข้างล่างวอลนัทจะแตกแล้ว มันจะเข้าเวฟขนาดใหญ่เวฟที่สองแล้วครับเนี่ย ต้องใช้ระเบิดนะ ข้างบนวอลนัทเราจะสิ้นซากแล้ว ข้างล่างเหมือนกันฮะ ตอนนี้เข้าเวฟขนาดใหญ่ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามีเชอร์รี่หนึ่งเม็ดแล้วฮะ ต้องการอีกลูกหนึ่งมา แล้วปล่อยมันออกมาเยอะๆก่อน แล้วค่อยจัดการทีเดียวฮะ ตอนนี้แนวหลังเราตึงมาก ตึงเปรี้ยเลยเนี่ย ระเบิดข้างล่างได้ฮะ ตรงทางน้ำเนี่ยไอตัวมุดน้ำมาเต็มเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้เลยไอเจ้าใบบัว เก็บไว้ด้วยไอตัวเนี้ย เผื่อตรงไหนแตกเราจะได้ไอ้นี่ไปใส่ไว้ได้ ทางน้ำต้องการกำลังเสริมเพิ่มมาเนี่ย ข้างบนนี้วิกฤตแล้วฮะเนี่ย วิ่งก็เร็วแถมยังกินเร็วอีก ข้างล่างก็วิกฤตพอๆกันเลย สิ่งที่เรารักษาไว้คือทางน้ำอะ ไม่ ไม่ว่าทางอื่นจะเป็นไง ทางน้ำเราต้องรอดไปฮะ เพราะไอ้ตรงเครื่องตัดหญ้าแล้วมันวิ่งบนน้ำไม่ได้เนี่ย เพราะผมไม่ได้ซื้อ ไม่ว่าตรงอื่นจะเป็นยังไงก็ตามอะ ทางน้ำต้องรอดนะ ตอน Final Wave มันจะมีไอ้ตัวโผล่มาจากลายน้ำเนี่ย ขอเชอรี่เยอะๆ ขอเชอรี่เยอะๆ มาเลย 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 ยิ่งเยอะยิ่งดี ขอเยอะๆเลย ปล่อยเลยฮะ ปล่อยเลยฮะ โอเค ไม่ยากมาก ไม่ยากมาก เดี๋ยวไปต่อกันที่อีกมินิเกมนึงเลยฮะ เป็น Portal Combat ฮะ เอ๊ะ เออ ซอมบี้มันจะเข้าประตูนี้หรือว่ามันจะกลับออกไป มันอาจจะเดินมาประตูนี้ปุ๊บ แล้วก็เดินออกมาจากประตูนี้ก็ได้ฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน ใช่ไหมใช่ไหม แป๊บโอเคใช่ฮะ นี่ออกมาจริงด้วยโอเคโอเคแล้วงั้นเราก็กันแค่เลนนี้ ไอ้ตรงกระสุนของไอ้เจ้าไอ้แคคตัสเรามันไม่เปลี่ยนโอ้มันเข้าไอ้นี้ด้วยเนาะ มันเข้าไปในประตูด้วย โอ้ซอมบี้หัวถังอะ ไม่รู้ว่าเลนตรงกลางมันจะโผล่ไปด้วยไหม กันตรงนี้ไปด้วย เหมือนประตูเราจะเปลี่ยนที่ฮะ ข้างบนเราวิกฤตแล้ว ทันไหมเนี่ย ผมยิงเต็มอัตราศึกเลยเนี่ย โอ้เวน มันมาแล้วเนี่ยตรงตรงนี้ต้องโดนระเบิดแล้วเนี่ย ไหวไหมเนี่ยทันไหม คาดว่าไม่น่าทันนะช่วยมันเลยแล้วกัน ปึ๊บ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  ประตูเราจะเปลี่ยนที่แล้วฮะ โอ้โหจ่อว้ามาตรงนี้ เข้าเวฟมาขนาดใหญ่แล้วเนี่ย มันจะกินโดนไอ้นี่ไหมเนี่ยมันจะกินโดนเจ้าวอลนัทข้างหน้าไหมเนี่ย ข้างบนไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะ อ่ะผมวางช่วยมาอีกหน่อยผมว่าน่าเป็นห่วงอะ ตรงกลางถ้ามันเดินเข้ามาจะยังมีเจ้าวอลนัทแทงอยู่ฮะ ระเบิดเลยแล้วกัน เพราะสองตัวที่เดินเนี่ยค่อนข้างถึกเลยฮะโอเคมีบอลลูนบอยมา โอ้ยโผล่นี่เลยเหรอ อย่าให้มันเข้าไปฮะ อันตรายมาก อันตรายมาก โอเค เรามีตัวไฟเยอะมากเลยตอนนี้ กระสุนเราไปออกไหนหมดหมดเนี่ย มันก็คือยิงจากแค่ตรงนี้ใช่ไหม เจ้าตัวแคคตัสข้างหลังเท่านั้นอ่ะ โอ้โห ตัวไฟเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้มันแทงนะฮะ เร็ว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 ประตูรีบ ประตูรีบ รีบรีบเลย เฮ้ย มันยังไม่เปลี่ยนอีกเหรอตรงเนี้ย แย่นะ ตรงนี้แย่นะ ถ้ายังไม่มีเจ้า ตัวระเบิดมาเราเจ๊งแน่ โอเค เจ๊งแล้ว <laughs> เราต้องรักษาข้างล่างไว้เต็มพิกัดเลยฮะ ตรงนี้จะเป็นเลนที่โหดร้ายมาก ส่วนข้างล่างนี่เป็นเลนที่อ่อนแอที่สุด หยุดสักที หยุด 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 โอเค ชนะแล้ว ฮ่า โอเคฮะ โอเคครับ สำหรับ Plants vs Zombies ของมินิเกม part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันนานจนเกินไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ